สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายไชยาไข่เค็ม Family ของเรานะคะ วันนี้นะคะพามาดูพลายไชยานะคะ ยืนเล็มหญ้านะคะ ที่หน้าบ้านนะคะ ช่วงเย็นนะคะ
คือมันอ้วนมันกี้ขึ้นข้อไปเต็มว่าเขาวะ เมื่อกี้มัน ลอยๆเอง ข้อมันไงว่ากินลายนี่ ตัวที่บ่ไป
มันกองได้ก็วิ่งแตกเรา
วันนี้ฝนตกทั้งวันนะคะเพิ่งหยุด
มันกินลายดิ
ช่วงบ่ายสองนะคะวันนี้
เอาภาษาดิ อัดเลย
น้ำไหลนะคะเนี่ย แฉะหมดเลยนะคะ
อ้วนบ่ได้ดอกทีนี้ เรื่องยาก
ป่าหญ้าของพี่พลายนะคะ ยังอ่อนนะคะหญ้ายังอ่อนอยู่ ดูตรงข้ามอยู่ตรงข้ามกับสระการบินไทยเลย นะคะ
ให้ยี่สิบบาทอยู่บ้านกลางเลยนะ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่ยี่สิบบาทไม่ได้
มีเลี้ยงไก่ด้วยนะคะ บ้านพี่พลายเลี้ยงไก่ด้วย วิถีควานช้างนะคะนี่ค่ะ วันนี้ฝนตกทั้งวันน้ำไหลเลยนะคะเนี่ยค่ะ ไหลเฉะหมดเลยนะคะ ทางเข้าหน้าบ้านนะคะ เข้าฝั่งนี้ แล้วก็ได้อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้เล็มหญ้าเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราเดินไปนะคะ ว่าควานจะเอาไปมัดไว้จุดไหนนะคะวันนี้ ตอนนี้เล็มข้างรั้วนะคะ เล็มข้างรั้ว ต้นไผ่นะคะกำลังสูง วันนี้พี่พลายอยู่จุดนี้นะคะ อยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ข้างรั้วบ้านพี่พลายนะคะนะคะ อันนี้หน้าบ้านนะคะ ตรงข้ามกับสระการบินไทยเลยนะคะนะคะ สระการบินไทยก็มีการ จัดแต่งสถานที่นะคะ สวนหย่อมนะคะสสถานที่ออกกำลังกาย แวะมา เช็คอินได้นะคะ ใต้ร่มไม้นะคะวันนี้ เสียงกบ เสียงกบร้อง บริเวณรอบๆนะคะ โอ้ สังกะสีหลุดแผ่นหนึ่งนะคะ โดนลมพายุ บ้านพี่พลายนะคะ บ้านของพ่อควานแม่ควานนะคะ สังกะสีห้องน้ำก็ต้องเอาไม้ทับไว้ข้างบนนะคะ ไม่งั้นสังกะสีปลิวนะคะ อยู่แบบ วิถีควานช้างนะคะ ธรรมชาตินะคะ อันนี้ควานมานะคะ อ่า ถูแล้วถูแล้วคันหลังคันหลัง สงสัยจะคันนะคะ เอาถูเอาถู ไม่ได้ถูมาหลายวันนะคะตอนนี้ สงสัยจะคันหลังนะคะ ถูเต็มที่เลย โอ้มีเสียงกบร้องด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ๆท่านใดเข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพี่พลายไชยาไข่เค็ม Family ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามีคลิปหน้าต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ